เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่สู่เกมที่มีชื่อว่า Seven Days นะครับผมและนี่จะเป็นวันที่หนึ่งนะฮะของการที่คิเรลนะครับผมได้ทำบททดสอบนะครับผมในชื่อตอนว่าเพื่อนคนแรกนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มได้เลย วันที่หนึ่งเช้าตรู่ หืมเอาล่ะนี่ไม่ใช่ห้องแห่งการซักถามที่แครอนเคยอยู่ งั้นก็ นี่คือการเริ่มบททดสอบ โอ้เข็มทิศ เข็มทิศแห่งความตายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีใครบางคนตาย หมายความว่าฉันต้องตามหาคนสินะ แต่ว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไงกับคนที่เข้ามาหาฉันล่ะ เพื่อนเหรอ ยังไม่สามารถบอกได้ เดาว่าฉันคงต้องรอดูก่อน โอ้โหเมืองร้างจัดๆรู้สึกเหมือนกับว่าพวกซอมบี้จะออกมาตอนไหนก็ได้มีซอมบี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ว่าไง มั่นใจว่าเธอต้องเข้าร่วมบททดสอบแน่ๆฉันชื่อบาลาอัม คิเรล โอ้เย็นชาฉันชอบนะ เอาล่ะงั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชักปืนใส่เลยเหรอ เล่นอะไรของนายอ่ะเอาปืนออกไปจากหน้าฉันนะ นี่ไม่ใช่ไอเดียที่ดีแต่ เพื่อให้เราได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมา นี่มันข่มขู่ไม่ใช่พูดคุย เธอรู้กฎของเกมนี่ ทุกคนได้รับบททดสอบที่ต่างกัน เอาละแล้วอะไรคือบททดสอบของเธอและอุปกรณ์ของเธอคืออะไร ก็ง่ายๆนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ พนันว่านายไม่รู้ว่านายไปทำอะไรผิดมาสินะ โอเคเธอทำให้ฉันสนใจนะ มาดูกันว่าเธอจะพูดว่าอะไรบ้าง ดีถ้าฉันพูดถูกฉันก็เรียกความสนใจจากบาลาอัมไว้ได้ นายต้องฆ่าใครบางคน แล้วอะไรที่ทำให้เธอคิดแบบนั้นล่ะ นายไม่มีเหตุผลที่ต้องเอาปืนมาจ่อหน้าฉันและข่มขู่ฉันตั้งแต่แรกหรอกการขู่มันก็แค่ขู่ เพราะว่านายต้องออกไปฆ่าคนนายต้องคิดว่าคนอื่นก็ต้องทำเหมือนกันสินะอะไรที่ทำให้เธอคิดว่าต้องเป็นใครบางคนที่เจาะจงล่ะ นายไม่ได้ยิงฉันทันทีที่เห็นนี่ ว้าวนั่นมันโคตรเจ๋งอ่ะฉันต้องบอกว่าเธอแม่งเจ๋งมากเลย ฉันรู้อยู่แล้วฉันชอบเธอนะ ทั้งถูกและผิด นายกำลังปั่นหัวฉันสินะ ไม่เลยนี่ฉันประทับใจจริงๆนะ เธอสามารถพูดได้ว่าฉันภูมิใจในตัวเธอแค่ไหนโอเคจบการพูดคุยเล็กๆน้อยๆเลิกเล่นเกมและบอกฉันเกี่ยวกับการทดสอบของเธอซะ ถ้าฉันพูดความจริงเกี่ยวกับเข็มทิศแห่งความตาย ฉันจะต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายแน่ ฉันต้องไปบางที่ งั้นเธอก็ตามหาบางอย่าง ฉันจะทำยังไงดีอ่ะเออ อืมใช่ขอเวลาส่วนตัวให้ผู้หญิงหน่อยได้ไหมนี่เธอล้อเล่นเหรอ เริ่มพูดออกมาได้แล้วไม่งั้นนะ บาลาอัมจุดๆๆเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ โอ้ใช่นั่นแหละที่ฉันพูดถึงนี่แหละที่ฉันรออยู่ รออะไรอ่ะ มีผู้ชายปรากฏตัวอยู่หลังบาลาอัม บาลาอัมเจ้าบ้านี่ฉันเองฟิลิปตายตาย อู้ หูยิงปืนใส่ด้วย ไม่นะได้ไงนายรู้ได้ยังไงอ่ะ บาลาอัมหันหลังให้ฉันแล้วนี่คือโอกาสของฉันล่ะ โอ้โหหยิบก้อนหินหรือดูสถานการณ์ดี งั้นเลือกรอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่านะฮะ บาลาอัมรู้ว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายกำลังมา รู้สึกว่าฉันไม่ควร อุ้ยยิงปืนอีกแล้ว ฟิลิปจุดๆๆ ฟิลิปไม่เคลื่อนไหว ในที่สุดก็เงียบสักทีนะ เธอคงค่อนข้างผิดหวังสินะเอาเถอะ ฉันควรจะพูดว่านั่นเป็นโอกาสของเธอนะ ฉันคงจะตายอย่างเขาถ้าฉันพยายามจะทำอะไรเป็นคำตอบที่ถูก ฉันชอบให้เธอคิดได้ด้วยตัวเองนะ เสียหน้าใช่ไหมล่ะ ปกติแล้วเมื่อมีใครยิงปืนหรือมีใครตายเธอควรจะตกใจหรือกลัว แต่เธอไม่เลย จะว่าไปแล้วนั่นสิอาจเป็นเพราะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมั้งเธอเป็นใครกันแน่นะ ก็แค่ใครบางคนที่ต้องการคืนชีพอีกครั้ง เธอนี่ใจเย็นจังนะว่าไงอุ๊โอ้โหสั่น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  เข็มทิศ เข็มทิศฉันคิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ของใครสักคนซะอีกนะ เข็มของเข็มทิศหยุดหมุนแล้ว เข็มของเข็มทิศหยุดหมุนและชี้ไปทางที่แน่นอนโอ้ฉันเข้าใจแล้ว เธอต้องตามเข็มทิศไป ฉันไม่เคยโกหกนาย อืมฉันรู้ แต่เข็มที่เพิ่งหยุดหมุนตอนนี้เองนะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีเงื่อนไขในการใช้มันขอฉันลองเดานะ เขามองไปที่ศพเขารวดเร็วมาก อ่าฮ่าฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วว่าฉันเข้าใจกับเธอนะ เราเหมือนกันเธอกับฉัน นายพูดบ้าอะไรอะ ต้องมีใครตายสักคนสินะเข็มทิศนั่นถึงจะทำงานนะ ฉันไม่ได้จะฆ่าใคร แปลว่าฉันพูดถูกว่ามันทำงานยังไง ฉันอาจจะพูดได้ว่าฉันก็เช่นกัน ฉันต้องตามหาและฆ่าศัตรูตัวร้ายที่สุดที่ฉันมีตอนมีชีวิตอยู่ แต่เพราะฉันจำอะไรไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ งั้นก็แปลว่านายกำลังมองหาคนที่นายรู้สึกว่าเป็นคนนั้นสินะก็แค่สังหรณ์ใจนะ เอาเธอเอาเธอฉันคิดว่าไม่ใช่เธอนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ฉันชอบเธอนะฉันคิดว่าฉันรู้จักเธอ แหวะขยะแขยงเฮ้ยคิเรล มาทำงานด้วยกันเถอะ พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว การฟื้นคืนชีพนั่นนะ ฉันต้องฆ่าใครบางคน เธอต้องการให้ใครบางคนตาย เห็นไหมวินวินทั้งคู่อ่ะ อืมมันก็ยากที่จะปฏิเสธนะ แล้วเธอจะว่าไงคู่หู แล้วนายจะการันตีได้ยังไงว่านายจะไม่ยิงฉันด้วยปืนของนายน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอกฉันไม่สามารถยิงเธอตอนนี้ได้ ยิงฉันไม่ได้ งั้นมันคงจะเป็นกฎอะไรสักอย่างของปืนนั่นใช่ไหม ช่างเถอะการได้เห็นเธอสงบมากแค่ไหนในสถานที่ฆาตกรรมฉันคงพูดได้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเราคงเป็นเหมือนกันเธอกับฉัน เธอรู้ไหมไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงฉันก็จะตามเธอไปอยู่ดี บ้าเอ้ยฉันขอให้ฉันมีปืนตอนนี้ฉันจะยิงนายซะโอ้คล่องแคล่วดีจริงฉันชอบนะ เย้เธอกับฉันจะต้องสนุกแน่ๆเลย ไงก็ได้ยังไงฉันก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอ่ะ กรอบแกรบกรอบแกรบหืม มีใครซ่อนอยู่แถวนี้ เธอทางนี้ มีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นหลังพุ่มไม้กรีดกรีดเธอวิ่งหนีทำไม เฮ้ยอย่ามัวแต่ยืนสิจับเธอไว้ให้ได้ ขอเดานะว่าเธอเป็นเป้าหมายถัดไปของนายสินะ งั้นเธอก็คงได้ยินแล้วว่าบททดสอบของเธอคืออะไร เอาเถอะไล่ตามเธอไปฉันจะไปดูรอบๆเวลาต่อมา โอ้ เข้ามาที่ซอยแล้วครับ อย่าอย่าฆ่าฉัน ฉันคิดว่าเธอเหนื่อยที่จะวิ่งแล้วสินะ แม่งเอ้ยเธอไปไหนวะ เฮ้ยคิเรลเธอเห็นบ้างไหม ดูเหมือนว่าบาลาอัมที่อยู่ตรงนั้นจะร้อนรนที่จะจับเธอให้ได้ ได้โปรด ถ้าฉันเรียกบาลาอัมมาที่นี่ ฉันจะทำให้เขาเชื่อใจฉันได้งั้น อือหือชิบหายแล้วจะบอกบาลาอัมหรือไม่บอกดีวะถ้าบอกจะแสดงถึงความน่าเชื่อใจให้บาลาอัมแต่ถ้าไม่บอกเลยนี่เราอาจจะได้เป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้ก็ได้งั้นผมเลือกไม่บอกแล้วกันนะฮะ ไม่อ่ะไม่มีอะไรตรงนี้ไปดูข้างหลังตึก เฮ้หืม เธอจะปล่อยฉันไปเหรอ ฉันไม่ใช่ฆาตกรฉันไม่เหมือนเขา ขอบคุณขอบคุณมากๆ อ๋อใช่ฉันชื่อฮิลเด้นะถ้าฉันได้ยินไม่ผิดเธอชื่อคีเรลใช่ไหมถ้าเธอไม่ได้ทำงานกับเจ้าฆาตกรนั่นบางทีเธออาจจะอยากหนีไปด้วยกันนะ ลืมไปเถอะนั่นมันแค่จะถามหาปัญหาเท่านั้นทำไมหรือเป็นเพราะว่าเข็มทิศนั่น ฮิลเด้ใช่ไหมเธอนี่มันปากมากจังขอโทษขอโทษ เรื่องของเรื่องก็คือฉันก็แค่รู้สึกนะและก็เลยพูดออกมาคิเรลจุดๆ หืมอย่าถลึงตาใส่ฉันแบบนั้นสิ ยายฮิเรลนี่รู้เกี่ยวกับเข็มทิศแห่งความตายด้วย ฉันควรจะปล่อยเธอไปไหม นั่นที่เธอรู้แต่คนอื่นจะต้องไม่นะ ใช่คนอื่นจะไม่รู้ฉันรักษาสัญญาเก่งนะอืมแต่ ฉันจะพูดเกี่ยวกับเจ้าฆาตกรนั้นได้ไหมอะ บาลาอัมเหรอได้สิเป็นสัญญาณต่อคนที่ฉันห่วงนะงั้นเขาก็ชื่อบาลาอัมเหรอ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าระวังชายคนนี้นะ ฉันไม่เคยเห็นเธอและเธอก็ไม่รู้จักฉันนะ ขอบใจนะคิเรล ฮิลเด้ออกไป เราเสร็จธุระที่นี่แล้วใช่ไหม โว้วนายอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้วอ่ะ ก็ตั้งแต่อ๋อใช่ฉันฮิลเด้นะไม่เอานะสบายๆฉันดีใจที่เธอปล่อยหล่อนไปนะยังไงฉันก็ไม่อยากจะฆ่าใครอยู่แล้ว งั้นก็แปลว่านายจะฆ่าก็ต่อเมื่อนายรู้สึกสินะดีจริงใจเย็นเธอพูดอย่างกับว่าฉันฆ่าเพราะสนุกงั้นแหละ ก็เพราะนายขู่ฉันอย่างกับคนโง่นั่นแหละ เดาว่ามันมีเหตุผลที่นายไม่สามารถฆ่าเธอได้ ฉันชอบวิธีที่เธอสอดรู้สอดเห็นนะแต่นั่นเป็นทั้งหมดที่ฉันจะบอกเธอ สนุกกับการเดาไปแล้วกัน งั้นนายก็มีความลับของนายฮึ แล้วเข็มทิศนั่นเธอจะไม่ตามไปเหรอ มันคงไม่หยุดอยู่ตรงนั้นนานๆหรอกนะ งั้นฉันก็คงจะเลิกเสียเวลาคุยกับนายสักทีโอเคโอเคงั้นไปกัน ฉันคิดว่าเขาคงจะตามฉันมาจริงๆบ้าเอ้ยมีผู้ชายคนนี้ตามมาเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการจริงๆงั้นฉันก็คงต้องทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์เลวร้ายนี้ โอ้ว้าว จบแล้วนะครับผมกับวันที่หนึ่งของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทนี้นะครับผมเราได้เจอตัวละครถึงสองตัวด้วยกันนะครับผมส่วนฟิลิปผมไม่นับนะแม่งตาย <laughs> ก็ครั้งนี้ครับผมเราได้เจอกับบาลาอัมนะซึ่งเป้าหมายมันมีไว้ฆ่านะครับผมซึ่งเราก็ต้องระวังคนนี้เป็นพิเศษแน่นอนนะฮะส่วนฮิลเด้ที่ผมยังไม่รู้นะครับผมแต่ดูเป็นคนอ่อนแออยู่นะก็ดีแล้วครับผมที่เราปล่อยเขาไปนะโอเคครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบายครับผม